ตอนนี้กลับมาอีกครั้งแล้วกับรายการบททดสอบสังคม ตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งพร้อมกับ บททดสอบที่เหลือ ซึ่งจะทำแบบมาราธอนไปเลย เพราะงั้น การฟังผมบทนี้คงทำให้ผู้คนไม่สนุกแน่นอน เพราะงั้นเริ่มบททดสอบกันเลยดีกว่า เที่ยงคืน อ๋อ เจ้าหญิงทำรองเท้าแก้วหล่น เจ้าหญิงนะครับ ลองไปถามคนนั้นดู ไม่ใช่จริงนะฮะ <laughs> รายนี้พักโคกินหญ้าก็ดีสิ นั่นไม่ใช่วัวใช่ไหม <laughs> อาหารใกล้มาส่งหรือยัง เข้ายิมซะบ้าง โอ้ เข้ายิมบ้างก็ดีนะ นั่งรอได้เลย เดี๋ยวตักข้าวให้ โอเคครับ ลองชิมดูก่อน <laughs> รายการที่เหมาะกับผู้ ผมทำอะไรผิด <laughs> มันก็แกงกายยิงนะ <laughs> ฉันเกลียดค่ะยิง โอ้ รู้สึกตัวเองก็แก่เลย เอาละ ต้องไปทำงาน เลื่อนอีก เลื่อนอีก ชิบหาย วานิลา นี่เป็นความลับสุดยอด เสือกเนี่ย คนไทยแล้วก็ขี้เสือก มาก อะไร ครับลูกพี่ ว่าแต่ผมขอถามหน่อยนี่สิ ว่ามา ลูกพี่จะเอาแป้งสาลีมาทำอะไร มันคือแป้ง เนี่ย คนไทยเขาที่เสือก 9 บาท ต่อสาย นะ ลงทุนเพื่ออนาคต <laughs> คนขับดูหน้าคนขับยังงงที่ไป ยืดเส้นยืดสายหน่อยดีกว่า ยืด ยืดอีก ยืด ยืดเส้นยืดสาย ร้อนหิวน้ำจัง น้ำแล้ว อย่างนี้ต้อง ถวาย <laughs> ผลการประเมินเบื้องต้น ลงขันตรงปกตลาดหลกเรียกพี่ วันที่41ซื้อยา ช่วยยายซื้อของหน่อย วีดไปแล้ว ไปแล้วจ้า ว้า ยามแล้ว เร็ว ไปทำบุญกับเพื่อนม้าลาย อย่างนี้ต้อง บูชาบรรพบุรุษ <laughs> ฉากต่อไปยิงพระเอก ยามเข้า โอเค เจื้อ อินกับบทบาท ก็จะสืบ อ่านไม่ทันนะช่างมัน มัมมามี่อ่ะ พอใจยังพี่ <laughs> เราให้นายเอง อยากมีครั้งที่สอง เยอะ อยากมีครั้งที่สาม <laughs> อยากมีครั้งที่สี่ เพื่อ มีข้างหน้าแล้ว ไปหวันละ เกลียดคนเซนส์ดีแบบคุณไม่ลงจริงๆ เหนื่อยมาทั้งวันในที่สุดก็ได้พักผ่อนความสบายแล้ว ในห้องสองห้อง อ้าวใครจะอยู่ก็อยู่ เล่นอะไรไปไป น่ากลัวผี เอือ เอือ เหมือนการลด ลงฤดู มันครับหลวงพี่ อ๋อ อิ่มบุญไปหลายวัน วันนี้ไปวัดเดี๋ยวเขาขอเปลี่ยนชุดก่อน แข็งแกร่ง ผลประเมินเบื้องต้น ต้องมีน้ำใจถึงเหลือกว่าไทยแน่นอน รถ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  ลูกรักหลวงตา หวัดต้นตอไข้หวัดนก อืม อืม แวน เด็กๆ มีไปข้ามเลียนแบบ เพิ่งเคยมาไทยครั้งแรกมีเมนูแนะนำไหม มีเดี๋ยวสั่งอาหารให้ น้องครับสั่งอาหารหน่อยครับ อืม อืม ส่งโอเล่ให้จัดเจ้าด้วย พอฮะทำไมต้องกิน ใบที่ยอดเยี่ยมนะเพราะนี่ใบที่มีที่ที่สุดยังไงอะ แกะ จีเมโจได <laughs> ขนปานประเมินก็ต้น โฟการช่างแก่กายิ่งนักโอ้ยแก่ ไอ้เหี้ยกูแก่ อืมเออนี่ทำท่าไงช่างแม่ง ลองเล่นนี่เลยลองเล่นไหนดี แต่งงานแล้ว ไม่รู้ต้องรู้สึก ไม่รู้ต้องรู้สึกไง นี่ก็ได้มาเลยกันแฟน แต่ใช้จำนวน เบื่อ ไปซื้อใหม่เดี๋ยวนี้ ฉันอยู่ไหน ขึ้นหลังคาเร็ว เจือ จับน้ำยืดได้แต่ได้พระไทยพีมาเป็นของแถม ทำเวลามาดูแปลกๆ ไม้กวาดอยู่ไหน นักท่องเที่ยวต้องการให้คุณหลบ นักท่องเที่ยวส่งลงยิบุรีมาต่อสู้ ไปเลยน้องฮิปโปใช้ท่างับเขา ฉันเลือกไหน คน ไม่เห็น ถามตุ๊กตาหลกเรียกพี่ ก็ได้ ถ่ายรูป นะ เชื่อหา กับด้วยพลังแรงช้าง ขอบคุณครับไม่เป็นไรสบายมาก เว้อ ป้าเดี๋ยวชามไปรอข้างหน้าเลยเด้อลูกป้า
หัวเราให้คือ ถ่ายเป็นสี ถ่ายคือเขามีให้เงินเครื่องถ่ายสีเขาไม่สามารถถ่ายเงินได้ แม่นบอก ใช่มันจะบล็อกเอง เอาไปเอ็ดเงินด้วย เขาก็ถ่าย
ตอนนี้พวกเขาแข่งขันเตรียมตัวแหละเตรียมตัว
แม่นบอก
ระวังไป
ยา
เล่หุ่ยเล่หุ่ยหุ่ยเล่หุ่ย ว่าป้าก็เจ๋ง มีน้ำใจแต่ต้องให้ ตัว อ่ะ เนี่ยโอ้ยนั่นท้องเจ็บ เห็นโจรผ่านมาไหม อ้าว เออกดไปแล้ว จุดไขห่วงเอาตัวรอดได้ดี เฮ้ยนี่เต็งเรามาคุยกันเลยดีกว่า แล้วเองตายยังไง ถล่มคนชอบผี กระทง วิ่ง โดนไปหลายกระทง ใครจะอดจริง <laughs> จำที่พร้อมแล้วแอคชั่น ไอ้ เลิกกอบไปกงปะ ได้เลยจะไปเปิดระบบเปิดไฮไลท์ เคสของเรายังไม่จบ มีคนกำลังอยู่ในอันตรายครับส่งอู้ไป เต็มเต็ม สวยพี่สวย งบขันตะปกตลกเรียบพี่ บทที่71คราวนี้แหละพวกนุชไม่รอดแน่ ความโลภก็ถล่มสู่ครั้ง แล้วโลกก็ถล่มสู่อีกครั้ง เปลี่ยน ไปดับเอาเขายำยำหมอกตกอ่ะ
ก็มาเร็วๆ
อุ้ยขออยากมอง ขออยากมองหน่อย ยังดูอะไรน่ะหา ติดโซเชียล ไก่ตุ้ง โอ้ย ไม่รอด ไฟดับ เฉย <laughs> อยู่อย่างคน <laughs> หมายเหมือนเริ่มต้น ละครต้องตลกเรียกพี่ ตัวเดียว ตัวเดียว 76ถูกมาวงวางเรียบร้อย 77ไม่ต่อให้อยู่ว่ะ คนอยู่ใหญ่เยอะ มี มี มีหมัดไปก็แก่นะ ท้าย2ตัว 25วัด โดน แง่ โดนหวยแตก ตบใน ฮ่า เนี่ยละครไทย มาตบฉันทำไม เอื้อ สมหน้า ผลประเมินเบื้องต้น ลบขันต้องปวกตาหลกพี่ 81หนูชื่อ ลูกค้าชื่ออะไรนะ เนี่ยอะไรไม่รู้ ขวัญ มันหนี เหี้ยอะไรเนี่ย คนเหี้ยเลย นี่แหละอันเอ้ย ครับ หอยขอข้ามียมพื้นนะแงะ รอจนหาเป็นดาวเดือน หาเป็นดาว ถ้ากดไปเรื่อยจะเป็นไงวะ <laughs> ไม่ต้องการอายุ <laughs> เยี่ย ไม่รับ มีตุ๊กตาปิโป อ่ะเปลี่ยนใจของมัน <laughs> ไม่ไปจากกัน ไอ้เหี้ย ต้องเก็บอาชีพให้ได้ อืม ฮะ ไปแล้ว วินวิน ผลการเมืองเบื้องต้น เกลียดคนเสียดีแบบไม่ลงจริงๆ86เอาเฮ้ย ไม่ล่วง ฮะ87เหมือนงงเมื่อกี้ ตายซะตัวนัง เนี่ย ตายหา ตัวจนตัวสั่น ภาพนี้พอสักที เตือน <laughs> จังหวะมันโดนใจ <laughs> มันเยอะมากเลยพระอาทิตย์จะขึ้นไหมเนี่ย นี่ ไว้ต่อแล้วค่อยดู <laughs> ไอ้เหี้ย คนที่อยากปีใหม่ฉันจะเป็นคนใหม่ ในกันวันนี้ไปดูกันวันนี้กันเดี๋ยว ไปเติมแมงรอปีหน้าก็ทำ ผลการเมืองเบื้องต้น เฮ้ยพี่ <laughs> ก็เหี้ย การตกเพี่91 แตงเสื้อผ้าเขาขาดมาเย็บใหม่ ของขวัญปีใหม่ คุกกี้อาร์เซนอล เนี่ย ห่างกันสักพัก วันนี้ต้องตื่น7 โมง อะไรให้นอนไม่หลับเรื่องราวให้นอนไม่หลับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ผู้ชมเข้าสู่รายการ และวันนี้คุณการเดินร้อยอะไรจังเลยอะ เนี่ย <laughs> ซับซ้อน และ ลำแม่งก็เลย ในความเครียด เดีย เขาอยากดูละครอ่ะ เป็นช่องทางให้หน่อย ปิดไฟแม่ง ประหยัดไฟ <laughs> เยอะ อารมณ์คันต้องปกคันหลอกเรียกพี่ มัน20 96แวบไปเข้าน้ำแป๊บ ไปสนามบินค่ะ หัว มากกว่า 9,000 98เอาครับ กวดคุมเข้ม อ่า ลบเบียร์ชาที่ไม่นึกว่าจะผ่านไปเร็วขนาดนี้ เสียดายจังยังมีเรื่องสนุกอีกเยอะแยะเลยที่ยังไม่ได้ผ่าน พานายไปสัมผัส ไม่ว่าพวกอาหารหรือสิ่งเที่ยวต่างๆฉันก็อยากรู้ว่าถ้านายไม่ลองจะเป็นไง เพื่อนแบบนายนี่มันเข้ากับคนแบบฉันได้ขนาดนี้หาไม่ได้จริงๆนะได้จริงๆนายพยายามทำตัวแบบนี้ว่าเข้าเมือง อยู่ต้องหลิวตาตามหรือไง แต่การที่นายถึงขั้นโดนผีหลอกหรือติดอะไรติดละครไทยก็ออกจะเกินไปหน่อย ฉันว่าการที่นายใส่ใจคนอื่นเสมอต่างหากที่ทำให้ฉันเข้าใจ เข้ากับฉันได้หลายครั้งก็ ไม่ว่าฉันจะไม่ได้ เรียกร้องขอออกมาไหนก็มี การใส่ใจคนอื่นแบบนี้แหละไม่ว่าที่ไหนในโลกก็ต้องรับนายแน่ๆ นี่คือเวทมนต์ของการอ่านบรรยากาศในแบบของญี่ปุ่นกันนะ บางทีฉันอาจต้องลองใส่ใจคนรอบข้างแบบนายดูบ้าง ดูเหมือนว่าฉันจะได้เรียนรู้อะไรจากนายอีกนะแล้ว ยังไงก็ขอบใจนะ เอามันดีก็เกมเนี้ย ถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะ เวียนมา หากันอีกล่ะ ประเทศไทยยินดีต้อนรับนายเสมอ บทที่100ขอบใจนะ ส่งต่อการใส่ใจผู้อื่น คุณเป็นคนไทยต่อไป แต่ว่า สอง คุณเป็นคนที่มีชีวิตเต็มไปด้วยความเฮฮาแต่ก็มี หน้าที่อบอุ่นด้วยน้ำใจที่ค่อนข้างช่วยเหลือผู้อื่นถึงบางครั้งมันอาจเป็นข้ออ้างในการเล่นตลกแต่มันก็ทำให้คุณดึงดูดผู้คนใหม่เข้ามาในชีวิตเสมอ มีอารมณ์ขันมีน้ำใจขี้เล่นเป็นกันเอง ช่างดีอะไรอย่างนี้ เอาละ คงจบแต่เพียงแค่นี้นะไอ เกมทดสอบสังคม มันก็ดีอย่างเงี้ย เอาละท่านผู้ชมสนุกกันไหมครับไอเกมทดสอบสังคมอันนี้ ซึ่งผมว่ามันก็ดีนะ ผมชอบด้วย เอาละ ถ้าเป็นเกมการใส่เวลาคงต้องจบ ไอ้แล้ว ผมคงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีอะไร ฮะ แฟ้มลับอะไรอ่ะ โอ้ใช่แฟ้มลับยังไม่ดี ยังหาไม่ครบเลยนี่นะแต่ช่างเถอะคง ไม่ได้ดูอะ เอาเป็นว่าถ้ามีอะไร เอาเป็นว่าถ้าท่านสนุกก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วกด ถูกใจเจ้าแมวด้วยนะครับ แล้ว ก็ผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายเมาแมว